สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาจองกัญญา
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยายาทองยศ
พวกเราสองคนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยบง ตำบลโนนเมือง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วยบง ดำเนินโครงการสุขาดี มีความสุข มีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก 5 ส ได้แก่ 1 สะอาด Clean คือการรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก แห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ 2 สะดวก Convenient คือการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย 3 สบาย Comfortable คือมีระบบน้ำประปาไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย 4 สุขลักษณะ Hygiene คือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ 5 สวยงาม Attractive คือการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
Wave Beats Music.